ฉายาน้องถูกใจเลยแกแข็งแรง อะไรอะไรได้หลายอย่าง
ย่าวันนี้มาทำอะไร
เอ้าหนูก็แหละบอกย่า
ย่าที่ไปพูดเลยหนูมาอ๋ออย่าไปใส่
เป็นพิเศษไหม
อะไรแล้วคะขายอะไรอ่ะ
รับ อะไรอ่ะ
ขายอะไรเหรอคะ
ขายมีปลาหมี่หยกอย่างเงี้ยสีชมพูอ่ะ
อ๋อ อุ้ย
ขอด้วย นี่มีลูกพิซซ่า
อย่างนี้พอได้
แต่มันเมื่อยขานั่งอย่างนี้ดีกว่า
มาลูกแม่จะเสร็จแล้วนะ แจ่มใส
ตลอดปีตลอดวันโยตลอด
เออ
ซอเอดอเซอ พ่อไม่รู้เหรออันนี้มันต้องใส่ขาย่าวันนี้มีเซตใหม่ย่าจะเอาวันไหน
เขาจะสั่งอะไรบ้างอ่ะ
มี ปลาหมี่หยกด้วยอ่ะจะเอาวันไหน
บะหมี่หยก บะหมี่หยกน้ำค่ะ
บะหมี่หยกน้ำ
ค่ะ
เนี่ย โอ้ ไม่เป็นไร
ชามละเท่าไหร่คะเนี่ย
ฮะ
ชามละเท่าไหร่
ไม่ได้ซื้อมา
ฮะ
ไม่ได้ซื้อมา
เอาบะหมี่น้ำอ่ะชามละเท่าไหร่คะขายอ่ะ กี่บาท
1 บาทก็พอ
กี่บาทคะ
อันนี้เราไม่ได้ขายเราเป็นครอบครัว
ให้ครอบครัวกินฟรีเหรอคะ
ฟรีทั่วประเทศ
กินฟรีเลยอ่ะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศด้วย
น่าจะหมดแล้ว
แล้วยังไงคะเนี่ยเตานั่นตั้งเตา
แล้วเราก็ทำข้าวก่อน เราต้มบะหมี่หยกระหว่างรอ
เออเปิดเตา
แล้วเราก็มา ใส่ในกล่อง เราจะมาต้มข้าว กันก่อน
อืม
แล้วเราก็ผัดข้าว
เอาตะหลิวนะเออ ผัดแล้วนะ
ไว้ไม่ถึงอ่ะ
ใส่กระเทียมเจียวอย่างนั้นน่ะ เจียวกระเทียมเหรอ ให้ผัดข้าว โอ้ไฟแรงไปหน่อยละ
พ่อหนูมองไม่เห็นอ่ะ
ไฟแรงไปหน่อยแล้วค่ะรีหน่อยรีหน่อย
เราจะปรับ
เดี๋ยวไหม้ รีหน่อยรีเตาหน่อยค่ะ หอมฟุ้งเลยโอ้โหน่าทานจังโอ้โหท่าทางจะอร่อยนะเนี่ยแล้วใส่อะไรมั่งคะน่ะใส่หมูใส่กุ้งคะ
มีซอส
อ๋อ โอ้โหปรุง
ระหว่างรอเราก็
น้ำปลาน้ำเปลือใส่ยังคะเนี่ยเรียบร้อย
ไม่ต้องใส่ค่ะ
ไม่
แค่ใส่แค่ซอสเถอะ
อ๋อ
ระหว่างเราก็จะมาล้างจาน ล้างจานนะคะ
ค่ะ แล้วยังไงคะ ระวังระวังเปียกนะคะ ที่จะเปียกค่อยๆค่อยๆอ๋อล้างจาน
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เราใช้ผ้านะคะเดี๋ยวเอาผ้าก่อนค่ะ พอผ้านะ
โอ้โห ของแก้วเยอะเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย อุ้ย โอ้โหแม่ค้าเอาแล้วผ้าที่ไหนแล้วลูก เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่ ไว้ห้องแก้วเลยนะ
เดี๋ยวเราต้องพับก่อน พับเป็นผ้าเช็ด
โอ้โหผ้าเช็ดจามเหรอคะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวละ
เน้นความสะอาดดีด้วยนะเนี่ยโอ้โหสุขถูก อนามัยจัดจังเลยเนี่ยดีจังเลย นะทานสนิทเลยอร่อยด้วยเนี่ยท่าทาง
ปิดน้ำก่อน
ปิดน้ำก่อน โอ้โหไหลจอกจอกจอกเลยน้ำเนี่ย แม่ค้าเราสะอาดจัง
ฮ่า ไม่ใช่แม่ค้านี่คือครอบครัว
อ๋อเหรอคะไม่ได้เป็นแม่ค้านะคะ ทำให้ครอบครัวทำ
อันนี้คือลูกแล้วทำเก่ง
อ๋อเป็นลูกเหรอคะ อ๋อ
ลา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  วางผ้าไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ล้าง พอล้างเสร็จแล้วเราก็ปิดน้ำ ปิดน้ำเสร็จแล้วเราก็ เช็ด เหมือนเดิม อุ้ยรู้สึกมันจะสุกแล้วอ๋อ รู้สึกจะเสร็จแล้วนะ
จะได้ไม่เมื่อย
ใช้อะไรนะเอา อันนี้ ผัด แล้วเราก็ใส่เกลือนิดนึงเอ้ยเราใส่เกลือนิด เพื่อเด็กอาจจะชอบ ใส่มาให้แล้วเราใส่มาให้แล้ว เบาแก๊สลง นิดหน่อยเยอะๆ ว่าใส่แล้วค่ะ เดี๋ยวทิ้งขยะก่อน
หัวลูก
เสร็จแล้ว เราก็ปิด แล้วเราก็เบาแล้วเราก็ปิดแก๊ส
ปิดแก๊ส
ต่อไปอันนี้มั่ง เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วเราก็ปิดแก๊ส เสร็จเรียบ ร้อย เราล้างช้อนกับ ล้างช้อนเสร็จแล้วเราก็ใส่เหมือนเดิม แล้วเราก็เอาจานใส่จานนี้ เอาวันนี้เอามาก่อนเลย เรา หกนี้ด้วย เราจะทำเป็นวงกลม อันนี้คือเราล้างมือแล้วนะ
ค่ะ
ล้างมือแล้วเราก็ต้องจับได้นะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีน้ำปลาเนี่ยเราก็ใช้มือเราแบบไม่ต้องล้างมือแล้วมือเราของเราเนี่ยก็เค็มด้วย
อ๋อ อ๋อมือเค็มด้วย
แต่เราใส่น้ำปลาแล้วนะ
ค่ะ
เอ้ยใส่เกลือแล้วนะ
แล้วใส่อะไรอีก
ใส่เกลือนิด
แล้วใส่อะไรอีกนะคะ
ๆสูงเสร็จ น่าอิ่ม โว้
เอายังไม่เสร็จอีกจ้ารอหิวแล้วจะมาต้มอะไรอีกสองรอบแล้วเนี่ย
โอ้ หิวจะเป็นลม
ไม่เก็บเฉยเหรอ
อ๋อจานของอยู่ในนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
เพราะว่าไง
อาหารอยู่ในนี้เก็บไปเฉยหม้อนะอันนี้ของอยู่นี่ของกินอยู่นี่
อ๋อ แบบอะไรคะ ยังไงกันแน่เนี่ย
ก็จับไง
แล้วไงให้รับเหรอ
จับ
โอ้ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหท่าทางอร่อยนะเนี่ย
เดี๋ยวมีแถมสนิกเกอร์ให้นะ
โอ้โหท่าทางอร่อยเร็วเร็ว
อย่าลืมกดหลายอันกด Facebook และ Instagram ให้น้องถูกใจด้วยนะคะบ๊ายบาย
คล่องนะ